Keep it cool.
สวัสดีครับ วันนี้นะฮะผมนพนิตนะครับกับ AppDisqus นะฮะวันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่ครับ Samsung Galaxy M53 5G นะฮะเรียกว่าเป็นไอเทมลับของ Samsung เลยนะ เพราะว่าไปหาซื้อหน้าร้านไม่ได้นะฮะมีจำหน่ายผ่านทางออนไลน์เท่านั้นนะฮะต้องไปหาทางออนไลน์นะ ใครที่มองหา smartphone ราคาหมื่นต้นๆนะฮะที่รองรับ 5G แล้วก็เป็นของ Samsung เนี่ยผมแนะนำตอนนี้เลยนะครับ M53 คุ้มมากนะฮะเพราะว่านอกจากเรื่องของรองรับ 5G เนี่ยผมจะบอกว่าสเปคดีนะฮะหน้าจอใหญ่ด้วยหน้าจอสวยกล้องคุณภาพสูงนะครับ และที่สำคัญนี่ฮะตัวเครื่องแกร่งมากแล้วก็บางด้วยเห็นไหมบางเฉียบเลยนะฮะตัวเครื่องสวยนะครับจับปุ๊บนี่รู้สึกเลยว่ามันมีความพรีเมียมของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะความสามารถแล้วก็จุดเด่นต่างๆของเจ้า Samsung Galaxy M53 5G ตัวนี้ครับ ก็สำหรับใครนะฮะที่ชอบ smartphone หน้าจอใหญ่ๆนะครับ Samsung Galaxy M53 5G นะมาพร้อมหน้าจอ 6.7 นิ้วเลยนะเป็น Full HD Plus หน้าจอเป็น 120 Hz ด้วยนะฮะสีสันสดนะฮะแล้วก็ refresh rate ดีมาก ฉะนั้นใครชอบแบบภาพละมุนตาสีสันสดๆ เอาไว้ดูหนังเล่นเกมแบบนี้เจ้าตัวนี้น่าจะถูกใจเลยนะครับ นี่ครับขอบจอเล็กนิดเดียวเองนะ กล้องหน้าเจาะรูวางกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะฮะมาพร้อมฟังก์ชันการถ่ายภาพเพียบเลย แล้วก็รองรับการสแกนใบหน้าเข้าใช้งานด้วยนะครับ ส่วนการสแกนนิ้วสแกนด้านข้างแบบนี้ครับ จะเห็นว่าแบตเตอรี่นะฮะ 5,000 มิลลิแอมเยอะนะ มาพร้อมสแกนนิ้วด้านข้าง แต่ตัวเครื่องบางนิดเดียวเองไหมเห็นไหม บางแค่ 7.4 มิลเท่านั้นเองนะครับ เรียกว่าบางมากของ Samsung นะครับการออกแบบดีแหละ ถือจับถนัดนะฮะ ตัวเครื่องสวยด้วย แล้วก็ถึงจะดูเหมือนโลหะนะฮะ แต่ว่ามันเป็นผิวสัมผัสกึ่งด้านนะฮะ จะเห็นไม่มีรอยนิ้วมือเลยเห็นปะ ไม่ต้องเช็ดบ่อยๆด้วยนะครับ สีสวยทีเดียวนะฮะ ในมือผมคือสีน้ำตาลนะ เป็นสีน้ำตาลออกแดงนะครับ กล้องถ่ายภาพรุ่นนี้ความละเอียดสูงด้วยกล้องหลัก 108 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มาพร้อมเลนส์วายนะฮะสำหรับการถ่าย ultra wide หรือเลนส์มุมกว้าง 123 องศานะฮะ เจ้าตัวนี้อีก 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro นะสำหรับการถ่ายภาพระยะใกล้อีก 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ depth camera สำหรับการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ถ่ายภาพบุคคลนะฮะ ซึ่งผมไปทดสอบถ่ายน้องนัดมาแล้วนะฮะ สวยงามทีเดียวนะครับ อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง 4 ตัวครบครัน ฟังก์ชันเพียบนะฮะ
My doctor upped my dosage, my mom
หน้าจอสีสันสดใสดีมากนะครับ ขอบจอเล็กด้วยนะฮะ ลำโพงเสียงดังชัดเจนเลยนะฮะ เห็นไหม
I'm living and I'm dreaming. My heart, my soul.
หน้าจอสีสันสดนะครับ เป็น AMOLED ของทาง Samsung ดีอยู่แล้วนะครับ ขอบจอเล็กนะ รับชมอะไรพวกนี้ก็สวยงามนะ จะเห็นว่าเสียงออกมาเนี่ยค่อนข้างดีด้วยออกมาเป็นแบบมีเนื้อเสียงเป็นลูกๆเลยนะครับ ตัวนี้รองรับ 5G นะฮะ แล้วก็รองรับ Wi-Fi ทั้ง 2.4 Hz แล้วก็ 5.5.0 Hz ด้วยนะฮะ ฉะนั้นทั้งอยู่บ้านหรืออยู่นอกบ้านนะฮะ การเชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi หรือสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยเร็วตลอดเวลาแน่นอนนะครับ อยู่บ้านหรืออยู่ข้างนอกก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้คล่องตัวทั้งคู่นะครับ เพียงพอแน่นอนที่สำคัญนะฮะ แรม 8 กิกของเขานะฮะ มาพร้อมกับการขยายแรมโดยใช้พื้นที่หน่วยความจำที่ยังไม่ใช้งานนะครับนำมาใช้เป็นแรมพิเศษได้อีกนะฮะ ในเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานนะครับ เจ้าตัวนี้มาพร้อม MTK Dimensuty900 นะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีระดับ 6 นาโนนะฮะ ก็ประหยัดพลังงานด้วยมีความแรงสูงด้วยนะ เพราะว่าเป็นตัวระดับท็อปของทาง MTK แล้วนะครับ มาพร้อมแรมขนาด8 GB นะฮะที่มีความสามารถของ RAM Plus หรือการใช้หน่วยความจำที่ยังไม่ใช้งานนะฮะ มาขยายพื้นที่แรมชั่วคราวนะ เป็นแรมเสมือนนะครับ ก็เวลาเราเปิดเข้าออกแอปอะไรที่มันต้องการใช้งานแรมเยอะๆเนี่ยตัวแรมก็เหมือนขยายถนนให้เราชั่วคราวนะ ไม่มีคอขวดนะ มีความคล่องตัวสูงนะครับ ตัวนี้หน่วยความจำภายใน 128 GB นะครับ แต่ว่าสามารถเพิ่มหน่วยความจำผ่านทาง micro SD card ได้อีก1 TB เลยนะ ถ้าใครต้องการนะครับ ก็ด้วยความที่มันรองรับทั้ง Wi-Fi 5.0 แล้วก็5G ด้วยนะ ฉะนั้นใช้งานนอกบ้านในบ้านเล่นเกมดูคลิปดูอะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนก็คล่องตัวนะ เน็ตเร็วนะครับ ประสิทธิภาพดีนะครับ
攻撃が来る。気をつけて。
ก็ฟินนะฮะ เสียงดีภาพดีนะครับ ประสิทธิภาพดี รองรับ 5G และ Wi-Fi 5.0 นะครับ ครบในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ความรวดเร็วทันใจนะครับ หน้าจอ 110 Hz เนี่ย มันสามารถทำงานได้ทั้งตัว UI แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมลงโปรแกรมที่ใช้สำหรับตรวจสอบ FPS มาตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้ซื้อฮะ ต้องดูโฆษณาก่อน โอเค ตอนนี้หลายคนเห็น 120 Hz ไหมฮะ ด้านบนขวาตรงนี้นะ มันจะขึ้นแสดง 120 Hz ไว้นะครับ ก็เวลาเราเล่นใช้งาน 120 Hz เนี่ย ความลื่นไหลของความ smooth ของสายตาเราก็จะแบบละมุนตามากกว่า เพราะหน้าจอ smartphone ปกติจะอยู่ที่ 60 Hz นะ ตัวนี้เบิ้ลเป็น 2 เท่านะฮะ เวลาเราสไลด์อะไรเงี้ย ภาพมันจะดูลื่นไหล มีคนแอบถ่ายผมด้วย โอเคนะฮะ อันนี้ก็ run Facebook บน 120 Hz นะครับ แล้วก็เวลาใช้งานต่างๆ เราไถฟีดไถอะไรเงี้ย มันก็ดูนุ่มนวลตามากขึ้นนะฮะ ใครที่ชอบดูหนังดูอะไรแบบที่มีความละมุนลูกตานะ ใช้งานหน้าจอสวยๆแบบเนี้ย ผมว่าสวยงามกว่าเยอะเลยนะครับ นี่ครับ ก็รัน 120 ตลอดนะ เห็นไหม
I mean, look at yourself.
จอดีเสียงดีจริงๆนะฮะรุ่นนี้นะครับ ก็ใครชอบงาน Entertainment นะฮะ ชอบแน่นอนนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ Samsung ครบทีเดียวนะฮะ แบรนด์ดีก็มีฟังก์ชันดีๆเยอะนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะก็สามารถอยู่ได้กับเราทั้งวันนะครับ ผมทดสอบใช้งานประมาณ 7 ชั่วโมงเนี่ยแบตใช้ประมาณ 60% เท่านั้นเองนะฮะฉะนั้นเนี่ยใช้งานต่อเนื่องจริงๆอยู่ได้เป็น 10 ชั่วโมงนะครับ แบตอึดพอสมควรแล้วก็รองรับชาร์จไวด้วยนะ 25 วัตต์นะครับ ใครมีอะแดปเตอร์ตัว 25 วัตต์ของ Samsung นี่เป็น Super Charge นะฮะ Super Fast Charge นะเอามาเสียบชาร์จได้เลยนะครับ รองรับแน่นอน กล้องหลัง 4 ตัวนะครับ อย่างที่บอกนะครับ มาพร้อมกล้องคุณภาพสูงนะ ความละเอียดสูงด้วยนะครับ กล้องหลักเนี่ย 108 ล้านพิกเซลนะฮะf 1.8 นะครับ ก็มาพร้อมความสามารถ AI HDR นะครับแล้วระบบ Pixel Remosaic นะซึ่งเป็นระบบที่ AI เข้าไปปรับเกลี่ยภาพให้ภาพดูมีความละเอียดคมชัดมากขึ้นนะครับ ก็ถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้นะ มีโหมดกลางคืน ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะครับ มีเลนส์ macro นะ ถ่ายภาพระยะใกล้ๆนะจ่อใกล้ๆแค่ไหนก็คมชัดนะฮะ นี่ครับ ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะฮะ จะเห็นว่ามันจับโฟกัสคนได้แม่นมาก จับใบหน้าได้นะครับ ปรับแต่งความเนียนใสของใบหน้าได้ แล้วก็ลูกเล่นกระฉากหลังนะฮะ นี่ครับ ปรับ bokeh ด้านหลังได้นะครับ ความสามารถกล้องค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็มีความสามารถสนุกๆครับ ในโหมด fun นะครับ เปลี่ยนหน้าตาต่างๆนะ นี่ครับ เติมหนวดเติมเครานะ แม่นมากเพราะ AR พวกนี้พัฒนามาไกลนะของ Samsung นะครับ Portrait Mode นะฮะก็สามารถรองรับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ฉะนั้นใครถ่ายด้วยภาพด้วยกล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยก็หน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ปรับ AI หน้าใสได้ด้วยเช่นกันทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ ข้อดีคือการถ่าย Portrait ของกล้องSamsung Galaxy M53 5G เนี่ยมันมีตัว wide ด้วยนะ มีทั้งเรื่องของภาพแบบภาพลึกแล้วก็ภาพมุมกว้างนะเซลฟี่เก็บรายละเอียดด้านข้างได้ด้วยนะครับ ถ่ายกับเพื่อนหรือต้องการถ่ายแบบเก็บวิวทิวทัศน์ว่าเราอยู่ที่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้ด้วยกล้องหน้าตัวเดียวนี่แหละนะฮะ ความสามารถดีกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลนะครับ ไม่มีกล้องตัวไหนเลยนะที่เป็นที่ไม่สวยนะผมจะบอกว่าเจ้าตัวนี้สวยทุกเลนส์นะครับ ถ่ายภาพมุมกว้างนี่ครับ 123 องศานะก็เก็บภาพรายละเอียดได้มากขึ้น โหมดถ่ายภาพกลางคืนครับ นี่คือตัวอย่างภาพถ่ายบางส่วนนะผมเอามาฝากกัน พวกนี้ก็คือจุดเด่นนะจุดที่น่าสนใจของเจ้า Samsung Galaxy M53 5G นะ smartphone ราคา 13,999 บาทนะครับ เปิดจำหน่ายผ่านทางออนไลน์เท่านั้นของทาง Samsung นะฮะ ก็คุณสมบัติครบเลยนะฮะรองรับ 5G นะครับ ชาร์จเร็วนะฮะ แบตเตอรี่อึด หน้าจอใหญ่นะ ผมชอบหน้าจอมันมากนะ 6.7 นิ้ว Super AMOLED ภาพสวยมากนะ ภาพสีสดมากนะ ดูหนังฟังเพลงดีเลยนะฮะ กล้องคุณภาพดีด้วยจากที่ไปทดสอบมาเห็นไหมหน้าชัดหลังเบลอแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆทาง Samsung จัดเต็มใส่มาให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าครบครันคุ้มค่านะ บางและสวยด้วย มีเข้ามาจำหน่าย 3 สีนะฮะก็คือสีฟ้านะครับ สีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ จริงๆบอกว่าสีน้ำตาลมันออกแดงๆนิดนึงสวยนะ รุ่นนี้มันดูผู้ใหญ่แล้วก็ดูแปลกตาดีนะฮะในมือผมก็คือสีน้ำตาลนะครับ เรียกว่าครบครันนะฮะ เป็นรุ่นแนะนำในช่วงนี้เลยสำหรับ smartphone หมื่นต้นๆที่ใครมองหา smartphone 5G ประสิทธิภาพดี แล้วก็ที่สำคัญเป็นแบรนด์ Samsung ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะกับผมนพนิตแล้วก็ AppDisqus รีวิวนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับ กับ smartphone แล้วก็อุปกรณ์ไอทีในรุ่นต่อไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Keep it cool.